ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการรายงานผลการดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์ประจำไตรมาส หนึ่ง ปี สองห้าหกสี่ อันนี้จะเป็นเอกสารนะคะ ประกอบการแถลงข่าวรบกวนทางพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ ในภาพรวมนะคะ ผลการดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์ประจำไตรมาสนี้ ในด้านความมั่นคง ระบบธนาคารพาณิชย์ยังคงมีความเข้มแข็งนะคะ มีเงินกองทุน เงินสำรอง และสภาพคล่องอยู่ในระดับสูงมาอย่างต่อเนื่อง สามารถรองรับความผันผวนของเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ ในส่วนของเงินให้สินเชื่อยังคงมีการขยายตัวนะคะ แต่ว่าในอัตราที่ลดลง สาเหตุหลักก็มาจากสินเชื่อธุรกิจเป็นสำคัญ เนื่องจากในช่วงต้นปีที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเจอโควิดในช่วงไตรมาสหนึ่งนะคะ มีสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ เอ่อ มีการขยายตัวเร่งขึ้น เนื่องจากตลาดทุนที่ผันผวนทำให้ธุรกิจขนาดใหญ่หลายแห่งนะคะ หันมาระดมทุนผ่านสินเชื่อธนาคารพาณิชย์แทนการออกตราสารหนี้ ก็เลยทำให้ฐานของยอด คิว หนึ่ง ในปีที่แล้วสูง ในขณะที่สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ในไตรมาสนี้มีการปรับตัวดีขึ้น ส่วนสินเชื่ออุปโภคบริโภคมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สาเหตุสำคัญก็จะมาจากสินเชื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นสำคัญ ในส่วนของสินเชื่อด้อยคุณภาพหรือว่า เอ็น พี แอล มีจำนวนปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่อัตราส่วน เอ็น พี แอล ratio ยังคงทรงตัว เนื่องจากมีฐานสินเชื่อที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งทั้งนี้ก็ยังอยู่ภายใต้มาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้และการผ่อนปลนเกณฑ์จัดชั้นการสำรองที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่ และสุดท้ายในส่วนของผลประกอบการของระบบธนาคารพาณิชย์มีการปรับลดลงนะคะ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้า เนื่องจากรายได้ดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อที่ปรับลดลงเป็นสำคัญ ในหน้าถัดไปเราจะพูดถึงตัวแรกก่อนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องปัจจัยที่เราดูเกี่ยวกับความมั่นคงของธนาคารพาณิชย์ ซึ่งจะดูในปัจจัยหลักสามด้านนะคะ ก็คือตัวเงินกองทุน เงินสำรอง และตัวสภาพคล่องที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ปัจจัยแรกคืออัตราส่วนเงินสำรองต่อสินทรัพย์เสี่ยง หรือที่เราเรียกว่า บี ไอ เอส ratio ตัว บี ไอ เอส ratio ในไตรมาสหนึ่งนะคะ อยู่ที่ร้อยละยี่สิบนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ทรงตัว โดยในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้มีธนาคารพาณิชย์สองแห่งนะคะ ที่มีการออก เอ่อ ตราสารเงินกองทุน ซึ่งเป็นตราสารหนี้ด้อยสิทธิ์ที่นับเป็นเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งเพิ่มเติม ส่วนตัวที่สองนะคะ ก็คือตัวอัตราส่วนเงินสำรองที่มีอยู่ต่อด้วย เอ็น พี แอล หรือที่เราเรียกว่าตัว เอ็น พี แอล coverage ratio มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไตรมาสที่แล้ว เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยธนาคารพาณิชย์ก็ยังคงการสำรองเพิ่มเติมนะคะเพื่อรองรับการเสื่อมค่าของคุณภาพสินเชื่อที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และปัจจัยสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของสภาพคล่องซึ่งเราจะดูจากอัตราส่วนสองตัวก็คืออัตราส่วน แอล ซี อาร์ นะคะก็คืออัตราส่วนสินทรัพย์สภาพคล่องหารด้วยประมาณการกระแสเงินสดที่คาดว่าจะไหลออกในภาวะวิกฤตซึ่งตามหลักเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสนี้นะคะมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นจากร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหก มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับตัว แอล ดี Ratio นะคะที่ยังมีอัตราทรงตัวอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยสินเชื่อและเงินฝากในไตรมาสนี้ยังคงขยายตัวโดยปริมาณเงินฝากเพิ่มขึ้นจากเงินฝากประเภทออมทรัพย์และผู้ฝากที่เป็นประเภทธุรกิจเป็นสำคัญ ในหน้าถัดไปนะคะก่อนที่จะลงไปตรงสินเชื่อของระบบธนาคารพาณิชย์ขอเรียนเกี่ยวกับตัวเลขของตัว จี ดี พี นะคะว่าจากตัวเลขที่เราเจอกับจุด Real จี ดี พี ที่ต่ำสุดนะคะร้อยละ สิบสองจุดหนึ่ง ในช่วงไตรมาสที่สองของปีที่แล้วล่าสุดนะคะเมื่อเช้านี้นะคะสภาพัฒน์ได้ประกาศตัวเลข จี ดี พี ประจำไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วนะคะก็มีการติดลบที่ลดลงมาตลอดในช่วงสี่ไตร สามไตรมาสที่ผ่านมาติดลบอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ ตัวติดลบนี้นะคะก็ต้องเรียนว่าคงต้องดูว่าในช่วงไตรมาสสองที่ผลกระทบจากโควิดระลอกใหม่เข้ามาแล้วจะส่งผลกระทบต่อตัวการขยายตัวของ จี ดี พี อย่างไร คราวนี้เราลงมาดูที่สินเชื่อของระบบธนาคารพาณิชย์นะคะตามที่เรียนไปว่าระบบธนาคารพาณิชย์นะคะแม้จะยังมีการขยายตัวของสินเชื่อแต่ว่าการขยายตัวอยู่ในอัตราที่ลดลงโดยไตรมาสหนึ่งปีนี้จะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดแปด เช่นเดียวกับการระดมทุนผ่านตลาดตราสารหนี้ในกราฟทางด้านขวามือนะคะที่มีการขยายตัวในอัตราที่ลดลงเช่นกันอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสอง เรามาดูรายละเอียดของการขยายตัวของสินเชื่อธนาคารพาณิชย์นะคะที่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีการขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สามจุดแปด ถ้าหากเราดูจากกราฟทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่าเนื่องจากฐานนะคะอัตราการเร่งตัวของสินเชื่อเมื่อไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วมีการที่ธุรกิจขนาดใหญ่หันมาใช้สินเชื่อธนาคารพาณิชย์เพิ่มเติมนะคะทำให้ฐานของ คิว หนึ่ง ปีที่แล้วสูงนะคะก็ส่งผลทำให้ในยอดของ คิว หนึ่ง ปีนี้ซึ่งเป็นการเทียบสัดส่วนในเลขของตัว year on year ก็เลยทำให้อัตราการขยายตัวดูแล้วลดลงนะคะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดแปด หากมาดูว่าในตัวการขยายตัวดังกล่าวนั้นอยู่ในกลุ่มสินเชื่อประเภทอะไรนะคะหากเจาะลงมาดูที่กราฟตรงกลางซึ่งจะเป็นตัวสินเชื่อคงค้างของธุรกิจนะคะซึ่งตามเส้นสีฟ้านะคะที่มีสัดส่วนอยู่ที่ราวๆ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวม พบว่าสินเชื่อธุรกิจขยายตัวลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะจากผลของฐานสูงที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะโดยสินเชื่อธุรกิจยังคงเพิ่มขึ้นนะคะจากไตรมาสที่แล้วในขณะที่สินเชื่ออุปโภคบริโภคซึ่งมีสัดส่วนประมาณ สามสิบ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือตัวกราฟที่เป็นเส้นสีส้ม ยังคงมีอัตราการขยายตัวที่สูงขึ้นอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสาม คราวนี้ถ้าเราไล่ลงมาดูนะคะว่าสินเชื่อธุรกิจที่ว่าเนี่ยมีการเพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มไหนนะคะถ้าเราแยกสินเชื่อออกเป็นสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มที่มีรายใหญ่ก็คือกลุ่มที่มีวงเงินคงค้างมากกว่าห้าร้อยล้านบาทในกราฟทางด้านขวามือ เราพบว่าสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ขยายตัวลดลงนะคะในขณะที่สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่มียอดคงค้างหรือวงเงินของสินเชื่อน้อยกว่าห้าร้อยล้านบาทยังคงได้รับสินเชื่อเพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้ส่งผลให้อัตราการหดตัวนะคะที่หดตัวเอ่อมากในช่วงตลอดเอ่อปีที่แล้วนะคะก็มีการหดตัวที่ลดลงติดลบที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราคาดว่าตัวเลขนี้จะดีขึ้นนะคะโดยจากมาตรการของสินเชื่อฟื้นฟูที่เราได้ออกไปในช่วงเดือนที่แล้ว คราวนี้จากสินเชื่อธุรกิจนะคะขอซูมลงมาดูที่สินเชื่ออุปโภคบริโภคเราพบว่าสินเชื่ออุปโภคบริโภคนะคะซึ่งมีสัดส่วนประมาณ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมยังมีอัตราการขยายตัวในอัตราที่เพิ่มขึ้นนะคะโดยสาเหตุสำคัญนะคะก็จะมาจากสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นสำคัญสินเชื่ออุปโภคบริโภคในไตรมาสนี้นะคะขยายตัวเนี่ยในภาพรวมจากกราฟทางด้านซ้ายมือบนจะขยายตัวที่ร้อยละ ห้าจุดสาม นะคะก็เพิ่มจากไตรมาสที่แล้วที่ขยายตัวที่ร้อยละ สี่จุดสี่ ซึ่งหากมาดูที่สินเชื่ออุปโภคบริโภคในสี่กลุ่มหลักก็คือที่อยู่อาศัยรถยนต์บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล เราพบว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้นตามอุปสงค์ที่อยู่อาศัยในแนวราบการส่งเสริมการตลาดจากผู้ประกอบการนะคะที่มีการให้โปรโมชั่นในเรื่องของการลดราคาและมีของแถมรวมถึงผลบวกจากมาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนของภาครัฐทำให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยยังคงขยายตัวที่ร้อยละ หกจุดแปด ในขณะที่สินเชื่อรถยนต์นะคะยังคง ขยายตัวแต่ในอัตราที่ชะลอลงตามยอดขายรถยนต์ที่ลดลงแม้ว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งจะมีงานมอเตอร์โชว์นะคะแต่ว่ายอดขายรถยนต์ก็ยังไม่เพิ่มสูงขึ้นก็จะมีอัตราการขยายตัวที่ร้อยละ หนึ่งจุดสอง ในขณะที่สินเชื่อบัตรเครดิตยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับระยะเวลาเดียวกันของปีก่อนที่รับผลกระทบจากการระบาดในช่วงต้น และท้ายสุดคือตัวสินเชื่อส่วนบุคคลก็ยังคงขยายตัวตามความต้องการของภาคครัวเรือนนะคะที่ยังคงต้องการสภาพคล่องเพิ่มเติมและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นรูปแบบของการให้สินเชื่อไม่มีหลักประกันที่ผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆทำให้สินเชื่อส่วนบุคคลในไตรมาสนี้ขยายตัวที่ร้อยละ ห้าจุดเก้า จากตัวปริมาณการขยายตัวของสินเชื่อนะคะเรามาดูตัวคุณภาพของสินเชื่อภายใต้มาตรการช่วยเหลือนะคะแล้วก็คุณการผ่อนปลนหลักเกณฑ์การจัดชั้นที่ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่นะคะก็ยังช่วยชะลอการเสื่อมของคุณภาพสินเชื่อลงนะคะตัวปริมาณ เอ็น พี แอล ในภาพรวมมีการปรับเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยขณะที่สินเชื่อเนื่องจากตัวฐานสินเชื่อยังคงขยายตัวนะคะก็ส่งผลทำให้ เอ็น พี แอล ratio เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างทรงตัว จากกราฟทางด้านซ้ายมือนะคะเราจะเห็นว่าตัวเลขสินเชื่อ stage สามนะคะหรือว่าสินเชื่อ เอ็น พี แอล มีการปรับลดลงเล็กน้อยนะคะในส่วนของอัตราส่วนจาก สามจุดหนึ่งสอง มาอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหนึ่ง และสินเชื่อ stage สองนะคะหรือว่าสินเชื่อที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษก็มีการปรับลดลงจากร้อยละ หกจุดหกสอง มาอยู่ที่เอ่อ มาอยู่ที่ร้อยละ หกจุดสี่หนึ่ง ทั้งนี้หากเราแยกพอร์ตลงมาดูนะคะว่าแยกเป็นสินเชื่อธุรกิจและสินเชื่ออุปโภคบริโภคทางกราฟตรงกลางเราจะพบว่าตัวสินเชื่อธุรกิจนะคะเนื่องจากมีฐานที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นก็ทำให้อัตราส่วน เอ็น พี แอล ratio ของสินเชื่อธุรกิจในภาพรวมเนี่ยปรับลดลงจากร้อยละ สามจุดสองสาม เมื่อไตรมาสที่แล้วเป็นร้อยละ สามจุดหนึ่งเจ็ด ในไตรมาสนี้ ในขณะที่สินเชื่ออุปโภคบริโภคมีการปรับเพิ่มมาอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าสอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในสไลด์หน้าถัดไปนะคะว่าสินเชื่ออุปโภคบริโภคมีการปรับตัว เอ็น พี แอล ratio เพิ่มขึ้นในส่วนไหน ส่วนกราฟทางด้านขวามือนะคะจะเป็นการแยกกลุ่มของสินเชื่อธุรกิจออกเป็นกลุ่มรายใหญ่ก็คือกลุ่มที่มีวงเงินมากกว่าห้าร้อยล้านและกลุ่มที่มีวงเงินน้อยกว่าห้าร้อยล้านนะคะเราพบว่าตัว เอ็น พี แอล ของกลุ่มที่มีวงเงินมากกว่าห้าร้อยล้านค่อนข้างทรงตัวอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้าห้า ในขณะที่กลุ่ม เอ่อ เอส เอ็ม อี ที่ย่อยลงมานิดนึงนะคะมีอัตราส่วน เอ็น พี แอล ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะสำหรับตัวคุณภาพสินเชื่ออุปโภคบริโภคนะคะก็มีความเปราะบางมากขึ้นในเกือบทุกพอร์ตสินเชื่อยกเว้นในส่วนของสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่มีการขยายตัวค่อนข้างเพิ่มเติมนะคะในสี่กราฟที่เป็นสินเอ่อตัว stage สามหรือว่า เอ็น พี แอล ของสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะคะยังมีอัตราส่วน เอ็น พี แอล ที่ลดลงนะคะมาอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเจ็ดสี่ในขณะที่อีกสาม sector นะคะก็คือสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลจะเห็นว่าอัตราส่วน เอ็น พี แอล มีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มาถึงส่วนของเอ่อตัวผลดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์นะคะตัวกำไรสุทธิประจำไตรมาสหนึ่งปีสองห้าหกสี่มีการลดลงนะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้าส่วนใหญ่ก็มาจากรายได้ดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อที่ปรับลดลงนะคะแม้ว่าในไตรมาสนี้การกันสำรองนะคะจะเริ่มเริ่มมีแนวโน้มลดลงและมีค่าใช้จ่ายการดำเนินงานที่ลดลงเรามาดูในตัวกราฟสี่ตัวหลักนะคะในฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวที่แสดงถึงตัวรายได้ดอกเบี้ยก่อนนะคะก็จะพบว่าตลอดตั้งแต่ช่วงที่เราเจอโควิดมาในช่วงปีหกสามรายได้ดอกเบี้ยมีการปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดนะคะในไตรมาสที่หนึ่งปีหกสี่นี้รายได้ดอกเบี้ยก็ปรับลด year on year จากไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ส่งผลให้ตัวกำไรจากการดำเนินงานนะคะก็มีการปรับลดลงมาอยู่ที่ ติดลบนะคะ ยี่สิบหก ร้อยละ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าหากดูตัวเลขในวงเล็บก็คือหากเราตัดรายการพิเศษจากการขายบริษัทลูกของธนาคารพาณิชย์บางแห่งไปในช่วงไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วการติดลบของกำไรจากการดำเนินงานจะติดลบที่ประมาณ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับกราฟทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นตัวค่าใช้จ่ายในการกันเงินสำรองนะคะซึ่งจะเห็นว่าในช่วงปี หกสาม นะคะตลอด สี่ ไตรมาสธนาคารพาณิชย์มีการกันสำรองในระดับที่สูงมากส่งผลให้เมื่อปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยกันไปกันสำรองไปประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้านบาทนะคะแต่ในไตรมาสหนึ่งปีนี้นะคะตัวการสำรองก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงคือประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะแต่หากเทียบ year on year เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วก็พบว่ามีการกันสำรองที่ลดลงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็จะมาดูที่กราฟของตัวกำไรสุทธินะคะก็พบว่าในไตรมาสหนึ่งระบบธนาคารพาณิชย์มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทลดลงมาประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year ซึ่งหากหักรายการพิเศษออกไปก็จะติดลบประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อเราเจาะเข้าไปดูว่าตัวติดเอ่อตัวที่ลดลงนะคะส่วนใหญ่ก็จะมาจากรายได้ดอกเบี้ยนะคะที่ลดลง และหากเทียบกับไตรมาสสี่เนี่ยดูเหมือนกำไรสุทธิจะดูปรับตัวดีขึ้นสาเหตุสำคัญก็มาจากค่าใช้จ่ายสำรองที่ลดลงตามที่ได้กล่าวไปกับอีกประเด็นหนึ่งเราพบว่าตัวค่าใช้จ่ายดำเนินงานของธนาคารพาณิชย์มีการปรับลดลงและมีรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยที่เกิดจากการบริหารกองทุนและการเป็นนายหน้าค้าหลักทรัพย์ที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นนะคะงั้นจากปัจจัยทั้งหมดก็จะส่งผลให้ตัว นิม หรือว่าตัว Net Interest Margin ของระบบธนาคารพาณิชย์ยังคงปรับลดลงนะคะจาก สองจุดห้าสอง มาเหลืออยู่ที่ สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ในไตรมาสนี้ปรับดีขึ้นนะคะจากค่าใช้จ่ายการดำเนินงานที่ลดลงและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มสูงขึ้น ในภาพนี้จะพูดถึงสรุปความช่วยเหลือนะคะของพรก.ซอฟท์โลนฉบับแรกซึ่งทางด้านซ้ายมือก็จะปิดรับคำขอของพรก.ซอฟท์โลนฉบับแรกไปแล้วนะคะโดยสรุปก็คือยอดณวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ มียอดสินเชื่ออนุมัติทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านบาทคิดเป็นจำนวนลูกหนี้ที่ได้รับซอฟท์โลนประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด รายเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อรายนะคะโดยธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยจะได้รับซอฟท์โลนไปประมาณ หกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวแล้วก็ตัวโรงแรมนะคะรวมถึงขนส่งผู้โดยสารค้าปลีกรวมถึงร้านอาหารต่างๆก็จะได้รับซอฟท์โลนไปประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะคิดเป็นลูกหนี้ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน รายในขณะที่ธุรกิจอื่นๆนะคะก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทคิดเป็นลูกหนี้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน รายอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของซอฟท์โลนซึ่งเราปิดรับคำขอไปแล้วนะคะ ในกราฟทางด้านขวามือนะคะจะเป็นรายงานตัวเลขลูกหนี้ที่ยังอยู่ในมาตรการช่วยเหลือจากที่เราออกมาตรการไปนะคะทยอยออกไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน เราพบว่ายอดการให้ความช่วยเหลือที่ขึ้นไปสูงสุดณเดือนกรกฎาคมปี หกสาม นะคะ ได้มีการปรับลดลงมาเป็นลำดับนะคะ โดยล่าสุดนะคะ มีลูกหนี้ที่ยังอยู่ในความช่วยเหลือของระบบทั้งหมดของสถาบันการเงินและสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะคะ หรือคิดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมในระบบ ซึ่งในจำนวนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้ารายย่อยนะคะ รองลงมาก็จะเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี และก็กลุ่ม Corporate ขนาดใหญ่ แต่หากมาดูในแง่ของจำนวนบัญชีนะคะ ก็จะสอดคล้องกับตัวยอดสินเชื่อเช่นกันนะคะ จากยอดสูงสุดนะเดือนกรกฎาคมที่มีลูกหนี้เข้ามาอยู่ภายใต้มาตรการช่วยเหลือประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านบัญชี ปัจจุบันเหลือประมาณ ห้าจุดเจ็ดเก้า ล้านบัญชีนะคะ ซึ่งก็กระจายลงมาอยู่ที่รายย่อยสูงสุดนะคะ ก็คือประมาณ ห้า ล้านบัญชี รองลงมาก็จะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บัญชี แล้วก็ธุรกิจขนาดใหญ่เป็นกลุ่มที่มีจำนวนบัญชีเข้าโครงการน้อยที่สุดนะคะ สำหรับตัวมาตรการใหม่นะคะ ก็คือตัวความคืบหน้าของโครงการสินเชื่อฟื้นฟู ซึ่งเราเริ่มเปิดรับคำขอเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะคะ ยอดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มียอดสินเชื่อฟื้นฟูที่อนุมัติไปแล้วจำนวน แปดพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท มีจำนวนลูกหนี้ที่ได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการฟื้นฟูอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย เฉลี่ยวงเงินอนุมัติต่อรายนะคะ ก็จะค่อนข้างทรงตัวกับซอฟต์โลนระยะแรกก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดเอ่อ หนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อรายนะคะ ซึ่งก็ถือว่ากลุ่มส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกหนี้กระจายลงมาให้ความช่วยเหลือกับรายเล็ก ดังนั้นถ้าเราดูกราฟวงกลมนะคะ ในหน้าด้านบนเนี่ยเราจะดูที่จำนวนดูไซส์นะคะของลูกหนี้ที่รับความช่วยเหลือ เราพบว่าหากแบ่งตามวงเงินสินเชื่อเดิม เราพบว่าในแง่จำนวนเงินนะคะ ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะลงไปช่วยเหลือที่กลุ่ม เอส เอ็ม อี ก็คือกลุ่มที่มีวงเงินสินเชื่อเดิมอยู่ที่ราวๆ ห้าถึงห้าสิบ ล้านบาท รองลงมาก็จะเป็นกลุ่ม คอร์ปอเรท และเอ่อเล็กสุดก็จะเป็นกลุ่มไมโครนะคะ แต่หากมองในอีกมิติหนึ่งคือในมุมของจำนวนรายนะคะ เราพบว่ากลุ่ม ไมโคร เอส เอ็ม อี คือกลุ่มที่มีวงเงินสินเชื่อเดิมไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะ มีจำนวนรายที่เข้ามาตรการสูงสุดประมาณ หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองลงมาก็จะเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และกลุ่ม คอร์ปอเรท ขนาดใหญ่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากแบ่งตามประเภทธุรกิจนะคะ ก็จะพบว่าทั้งในมุมจำนวนเงินและจำนวนราย ส่วนใหญ่นะคะ การให้ความช่วยเหลือก็จะลงไปที่กลุ่มของการพาณิชย์นะคะ ถ้าในมุมจำนวนเงินเนี่ยรองลงมาก็จะไปที่อุตสาหกรรมการผลิตนะคะ แล้วก็ อันดับสามก็จะเป็นกลุ่มบริการ ซึ่งกลุ่มโรงแรมร้านอาหารก็จะอยู่ในกลุ่มบริการนี้นะคะ แต่หากมองที่จำนวนรายสูงสุดจะอยู่ที่กลุ่มของภาคการพาณิชย์นะคะ รองลงมาก็จะเป็นทางด้านบริการ แล้วก็อุตสาหกรรมการผลิต ก็เป็นสาม sector ที่รับผลกระทบสูงสุดจากการระบาดของโควิดในระลอกนี้ สำหรับตัวเลขของเอ่อสินเชื่อ Warehousing นะคะยังยังไม่ได้มีการเปิดเผยบนเว็บไซต์กำลังดูอยู่ซึ่งล่าสุดที่เช็คตัวเลขมานะคะก็มีการอนุมัติไปแล้วนะคะสองรายก็เป็นยอดการเอ่อเข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้ของกิจการประเภทโรงแรมนะคะก็จะมียอดที่ตีโอนประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นของโครงการพักทรัพย์พักหนี้ซึ่งต้องเรียนว่าโดยปกติก็ต้องใช้เวลาในการเจรจาเพราะว่าจะต้องตกลงกันทั้งเรื่องราคานะคะเรื่องของการดูแลทรัพย์ต่อมันในกลุ่มพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยการตัดสินใจของลูกหนี้และสถาบันการเงินอาจต้องใช้เวลาระยะหนึ่งแต่ก็ถือเป็นข่าวดีที่มีสองรายนะคะที่ได้รับอนุมัติไปแล้ว ดังนั้นสรุปของผลการดำเนินงานในรอบนี้นะคะกลุ่มระบบธนาคารพาณิชย์ก็ยังคงมีความเข้มแข็งโดยมีเงินกองทุนเงินสำรองและสภาพคล่องอยู่ในระดับสูงนะคะและสามารถรองรับผลกระทบจากความไม่แน่นอนของภาวะเศรษฐกิจในระยะต่อไปได้ นอกจากนี้นะคะเรายังเห็นว่าสินเชื่อยังคงขยายตัวต่อเนื่องนะคะขณะที่คุณภาพสินเชื่อโดยรวมยังคงทรงตัวส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากการช่วยเหลือลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์และมาตรการต่างๆซึ่งในระยะต่อไปคาดว่าลูกหนี้ก็ยังคงต้องการความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะจากผลกระทบของการระบาดของโควิดระลอกใหม่ซึ่งล่าสุดเมื่อวันศุกร์นะคะทางแบงก์ชาติเองก็เพิ่งมีการแถลงของมาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยออกไปเราก็หวังว่าตัวมาตรการนะคะจะสามารถช่วยเหลือให้ลูกหนี้นะคะสามารถ อยู่อยู่รอดผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปได้ค่ะ ก็ขออนุญาตถึง section ของการถามตอบนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มีคำถามที่ทางพี่ๆสื่อมวลชนส่งเข้ามาผ่านในใน ไลน์นะคะคำถามแรกนะคะจะมาจากน้องอิงนะคะถามว่า แนวโน้มกำไรสุทธิของธนาคารพาณิชย์ในไตรมาสสองปีนี้ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกสามคาดการณ์ทิศทางกำไรแบงก์โดยรวมเป็นอย่างไรรวมถึงภาพรวมปีนี้ด้วยว่ามีแนวโน้มอย่างไรจากปัจจัยอะไรนะคะแล้วก็ต่อด้วยว่าหากมองแนวโน้มหนี้เสียในระยะข้างหน้าธปท.มองว่าจะมีทิศทางเพิ่มขึ้นหรือไม่กลุ่มไหนน่าห่วงและต้องติดตามเป็นพิเศษหรือไม่นะคะขออนุญาตตอบคำถามในข้อสองก่อนนะคะว่าแน่นอนว่าในเรื่องหนี้เสียนะคะเป็นสิ่งที่ธปท.และสถาบันการเงินนะคะกังวลนะคะโดยที่กลุ่ม sector ที่น่าจะมีความเป็นห่วงก็ตรงๆกับกลุ่มที่รับผลกระทบจากโควิดนะคะก็คือกลุ่มท่องเที่ยวอย่างเช่นโรงแรม ขนส่งผู้โดยสารนะคะสายการบินนะคะรวมถึงกลุ่มที่มีความเกี่ยวเนื่องเช่นร้านอาหารภัตตาคารทั้งหลายซึ่งเราคิดว่าตัวคลายล็อกดาวน์ที่ผ่านมาของรัฐบาลที่มีผลวันนี้นะคะสำหรับพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยน่าจะช่วยกลุ่มร้านอาหารให้มี การประกอบการที่ดีขึ้นได้นะคะสำหรับกลุ่มอื่นๆนะคะทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าตัวเลข เอ็น พี แอล อย่างไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาที่ไม่ได้เพิ่มเยอะมากเพราะว่าสถาบันการเงินนะคะยังให้ความช่วยเหลือลูกหนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะและในส่วนของธปท.เองค่ะเราก็ได้มีการที่จะมอนิเตอร์สถานการณ์และพร้อมที่จะออกมาตรการเมื่อจำเป็นจะเห็นว่าอย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราก็เพิ่งออกมาตรการสำหรับการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยออกไปนะคะ สำหรับคำถามแรกนะคะที่ถามเกี่ยวกับแนวโน้มกำไรต้องเรียนว่าโดยปกติเราก็จะไม่ได้เอ่อออกตัวเลขที่เป็นคาดการณ์นะคะแต่เรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ย ธนาคารพาณิชย์ไทยมีการ build up ตัว buffer คือตัวเงินสำรองมาค่อนข้างสูงต่อเนื่องจริงๆแล้วต่อเนื่องมายาวนานตั้งแต่หลังวิกฤตนะคะทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้รับผลกระทบเวลาที่เกิดเหตุอะไรมากนักโดยเฉพาะในรอบนี้เนี่ยจะเห็นว่าในปีที่แล้วเนี่ยเราการสำรองไปถึง สองแสนสามหมื่น ล้านนะคะแล้วก็ไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยแม้การการสำรองไตรมาสหนึ่งจะดูลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วแต่ถ้าเทียบเป็นเวลาปกติก็ถือว่ายังอยู่ในระดับสูงนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าแนวโน้มสิ่งที่อาจจะมาผลกระทบในอนาคตเนี่ยถ้าเทียบกับ buffer ที่เรามีอยู่อะค่ะคิดว่าระบบสถาบันการเงินยังคงมีความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะสามารถรองรับความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นได้ แนวมีคำถามเพิ่มเติมนะคะว่าแนวโน้มสินเชื่อปีนี้จะเติบโตได้ใกล้เคียงกับช่วงไตรมาสแรกนี้ไหมคะ จากรายงานแผนธุรกิจแบงก์ที่รายงานล่าสุดนะคะเอ่อเรียนว่าตอนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าตามที่ตามที่กล่าวไปช่วงต้นนะคะว่าเอ่อจริงๆแล้วสินเชื่อยังคงขยายตัวนะคะไตรมาสต่อไตรมาสนี่ยังขยายตัวอยู่แต่พอดีว่าไตรมาสหนึ่งเมื่อปีที่แล้วสินเชื่อชิปเพิ่มขึ้นเยอะเนื่องจากมีการ shift funding จากธุรกิจขนาดใหญ่จากตลาดตราสารหนี้มาที่แบงก์ทำให้ยอด year on year ของการ growth ของไตรมาสหนึ่งปีนี้เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเลยดูเหมือนชะลอตัวลงนะคะเพราะฉะนั้นในมุมของธปท.เราก็คิดว่าแนวโน้มสินเชื่อปีนี้ก็ก็ด้วยมาตรการที่เราออกไปไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อฟื้นฟูนะคะก็คิดว่าน่าจะช่วยทำให้การความต้องการสินเชื่อของตัวผู้ประกอบธุรกิจอะค่ะได้รับการตอบสนองจากสถาบันการเงินนะคะ มีคำถามแนวโน้มการตั้งสำรองของแบงค์นะคะคาดการณ์เป็นอย่างไรบ้างรวมถึงนโยบายการจ่ายปันผลของธนาคารพาณิชย์ปีนี้ภายใต้โควิดที่ยังรุนแรงธปท.จะพิจารณาอย่างไรนะคะเอ่อเรียนว่าในเรื่องของสำรองก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าสำรองได้มีการ build up มาสูงมากในช่วงปีที่แล้วนะคะแล้วก็คงยังมีการการสำรองในระดับไตรมาสหนึ่งต่อเนื่องนะคะในส่วนของนโยบายการการสำรองธปท.ก็ตัวปันผลนะคะก็อยู่ระหว่างพิจารณาซึ่งโดยปกติอะค่ะเราก็จะต้องดูฐานะของธนาคารพาณิชย์นะคะดูประกอบกับแนวทางของต่างประเทศด้วยรวมถึงผลกระทบที่ต้องดูให้ครบรอบด้านไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อผู้ถือหุ้นนะคะผู้ฝากเงินรวมถึงลูกหนี้ของสถาบันการเงินซึ่งเมื่อมีความชัดเจนธปท.ก็คงจะได้ชี้แจงต่อไปค่ะ เอ่อตอนนี้ยังไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ อ๋ออ่ะมีมาอีกหนึ่งคำถามนะคะว่าเอ่อ ภาพรวมของ นิม เป็นอย่างไรและเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะคะเรียนว่าจากในหน้าก่อนช่วงท้ายอะค่ะเราก็จะเห็นว่าตัว นิม ของสถาบันการเงินยังคงลดลงนะคะจาก สองจุดห้าสอง มาอยู่ที่ สองจุดสี่สาม ในไตรมาสนี้ซึ่งสาเหตุหลักเลยที่ลดลงก็คือรายได้ดอกเบี้ยนะคะที่ลดลงคราวนี้ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกับประเทศในภูมิภาคอื่นๆนะคะเราลองเปรียบเทียบในระหว่างกลุ่มประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับเราไม่ว่าจะเป็นอินโดฟิลิปปินส์ฮ่องกงนะคะแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยพบว่าแนวโน้มทุกประเทศเนี่ย นิมลดลงทุกแห่งนะคะโดยประเทศไทยก็จะอยู่ตรงกลุ่มกลางๆก็คือยังสูงกว่าสิงคโปร์กับฮ่องกงนะคะคนที่ลดลงโดยเทียบเคียงสูงสุดน่าจะเป็นอินโดนีเซียเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบจากโควิดที่ค่อนข้างแรง
ธปทคาดการณ์โอกาสในการระบาดระลอกต่อไปอย่างไร
ค่ะ
สนเตรียมรับมืออย่างไร
ธปท.คาดการณ์โอกาสนะคะการระบาดในระลอกต่อไปอย่างไรและให้สถาบันการเงินเตรียมการรับมืออย่างไรหรือไม่นะคะอันนี้เรียนว่าตอนนี้นะคะเราก็คิดว่าตัวตัวเอ่อวัคซีนนะคะที่ทางรัฐบาลกำลังเร่งที่จะมีการกระจายอยู่เนี่ยน่าจะช่วยเอ่อทำให้สถานการณ์การระบาดดีขึ้นในอนาคตนะคะสำหรับสถาบันการเงินเราก็จะมีการหารือกันตลอดนะคะว่าเอ่อเกี่ยวกับในเรื่อง การเข้าไปดูแลลูกค้าว่ามีประเด็นปัญหาอะไรไหมนะคะตอนนี้เท่าที่เราดูก็คือว่าในช่วงนี้ยังไม่มีล็อกดาวน์นะคะแต่สถาบันการเงินเองเนี่ยก็จะมีความระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัยของพนักงานอยู่นะคะก็ต้องดูแลในเรื่องของการป้องกันในการติดเชื้อโรคระบาดทั้งหลายนะคะก็คิดว่าในเรื่องการเตรียมการรับมือหรือความพร้อมเนี่ยเราผ่านสถานการณ์นี้อยู่กันมาหนึ่งปีแล้วคิดว่าทุกที่ก็มีความพร้อมนะคะตัวหลักๆเลยสิ่งที่เราเป็นห่วงก็น่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปดูแลลูกค้านะคะ หมดแล้วนะคะก็ขอขอบพระคุณทางทางพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็พบกันใหม่ไตรมาสหน้าสวัสดีค่ะ